คือช่วงนี้เจอคนรอบตัวเป็น panic กับ depression เนี่ยเยอะมาก ความเครียดแบบเครียดซึมเศร้า รู้สึกไม่มีความสุขกับชีวิตอะไรประมาณอย่างเงี้ยเยอะมากเลยนะ เป็นคนรอบๆตัว ก็มานั่งคิดว่าทำไมสมัยนี้มันถึงแบบเยอะขึ้น คือนอกจากการที่เราแบบรู้เท่าทันมันวินิจฉัยมันได้มากขึ้น แต่หมอคิดว่าโซเชียลมีเดียมีผลนะ คือการที่เรา เสพโซเชียลมีเดียค่ะ มันทำให้เราอะเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับคนอื่น ตลอดเวลาแบบรายวินาทีเลยอะแค่ถ่าย feed อะเราเห็นคนทั่วโลกอยู่ในมือเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ชีวิตก็ดี คนนี้เที่ยวรอบโลก คนนี้อยู่สวิตอีกแล้วคนนี้ลูกเข้าโรงเรียนอินเตอร์อุ้ยคนนี้ออกกระเป๋าใหม่ คนนี้ออกรถใหม่ มันเกิดอาการแบบ ฉันดีไม่พออะยังไงฉันก็ดีไม่พออะต้องพยายามแค่ไหนหรอฉันถึงจะดีพอ แล้วมันก็จะรู้สึกว่าแบบไม่มีความสุขและไม่พอใจกับชีวิตตัวเอง เออหมอก็เลยคิดว่าจริง ๆ แล้วมันน่าจะเป็นเหมือนตัวกระตุ้นหนึ่งเหมือนกันนะ ที่เรารู้สึกว่าเราอะไม่พอใจกับชีวิตตัวเองตลอดเวลา เพราะว่าเราเปรียบเทียบ ดังนั้นอะบางทีความสุขอะนะมันคือการที่เป็นตัวของตัวเองได้ โดยที่ต้องไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่น ไม่ต้องพยายามเป็นใคร แล้วก็ไม่ต้องพยายามเปรียบเทียบกับใคร